เก่งน้องอีกแล้ว
อ่าม้วนพับแล้วได้ เอาลอกยกขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วบางคนถามว่า รถมีหลังคา จะถอยเข้าได้ไง นะครับหลายคนถามมา นี่ เรามี อุปกรณ์เนี่ย ที่จะทำให้สไลเดอร์ เข้ารถ ใต้หลังคาได้ นะครับ อ่านี่คือรถหลังคาของเรา พอถอยมาปุ๊บเนี่ยหลังคามันจะมาชนก็ลอก ตรงนี้ อ่าเราก็เลยใช้วิธีนี้ครับ นี่ฝาท้ายดึง ใช้โซ่ดึงฝาท้ายไว้ แล้วก็ ประกอบไม้เป็นแผ่นไม้ ให้มันเท่ากับตัวสไลเดอร์ความยาวความกว้างของสไลเดอร์ แล้วก็ใช้เหล็กกลมๆนี่ครับเหล็กกลมๆข้างล่างลอง ลองเพื่อให้มันกลิ้งกลิ้งเข้ากลิ้งออกได้ นี่ กลิ้งเข้ากลิ้งออกได้นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอยรถเข้ามา ว่าจะถอยเข้ามาแบบไหนให้ ท้ายรถมันมาชนก็โซ่ลอก แล้วก็หยุดนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู อ่านี่พอถอยมาชน รอกมันจะชนแล้วมาดูข้างล่าง อ่าไม้ที่เราลองไว้มันก็จะพอดีกับสไลเดอร์ นะ
อ่าตอนนี้จะปล่อยงูแล้ว
อ่าแล้วเราก็จะหย่อนสไลเดอร์ลง นะครับ อ่า มีนาจับให้แม่หย่อนสไลเดอร์ลง อ่าหย่อนสไลเดอร์ลง อ่าหลังจาก หย่อนสไลเดอร์ลงเสร็จแล้วก็ดันเขา เพราะว่ามันมีเหล็กกลิ้งอยู่แล้วเอาดันเขา เห็นไหมครับ เนี่ยง่ายนิดเดียว แรงผู้หญิงยังดันได้เลยนี่ลูกสาวตัวน้อยๆยังดันได้เลยเออ อ่าข้างในก็จะเป็นชั้นวาง เครื่องของเราเครื่องเสียงด้วยเครื่องเป่าสไลเดอร์ด้วยอ่าโดยที่เราจะไม่วางทับกับสไลเดอร์เพราะว่าถ้าวางทับกับสไลเดอร์มันจะขูด เราก็เลย วางคนละชั้นอ่าพวกเครื่องเสียงพวกเครื่องเป่าไว้ชั้นบน ชั้นล่างก็จะเป็นสไลเดอร์ ส่วนข้างบนหลังคาก็จะเป็นลำโพง อ่าวิธีเรื่องขาลอกเออลมลง อ่าวิธีเก็บขาลอกแล้วก็มีที่เก็บบนหลังคา ล็อกไว้ ส่วนขาลอกแล้วก็เสียบด้านใน ทำที่เก็บไว้มันจะได้ไม่เกะกะ เสียบด้านในนะครับ อ่าแล้วก็จะใช้เชือกผูกตรงนี้ ผูกขาลอก อ่ะพอกระบะพอหยุดเลย อ่า นี่เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะนี้ผ่าปูแล้วก็พับม้วนวาง นี่ก็จะเป็นเก้าอี้ขาลอกแล้วก็จะมัดเรียบร้อย อ่า ด้านหลังนี่ก็จะเหลือช่องไว้จงไว้ ใส่พวกปลั๊กไฟพวกหลอดไฟกระลอนน้ำมันพวกลอกลังลอก นะเออ ในกรณีที่เรามีสปริงบอร์ดเราก็ยัดด้านข้างนี่ได้ซอกเหลือเยอะ นะครับซอกเหลือเยอะ อ่าเดี๋ยวปิดประตูละทีนี้กลับบ้าน เออหลังจากเรียนจบก็กลับบ้าน นี่ ปิดประตูอ่านี่คือวิธี ไล่มาตั้งแต่การม้วนการทำเล็กม้วนทำการม้วนการเป่าการเก็บอ่าสาธิตให้ดูหมด อ่าเสร็จแล้ว นี่คือมาเป่าเดินวัด อืม มาเป่าที่เดินวัดบ้านดอนยาวเออ ก็ขอขอบคุณท่านเจ้าอาวาสท่านหลวงพ่อ วันแล้วก็ขอบคุณหลวงพ่อกันหาเออเอื้อเฟื้อสถานที่อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ยูทูบเบอร์น้อย ฝากอะไร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามและชื่อช่องก็สำเนาสวนอาสาตามเคยนะคะ
เออ เออก็ทำแนวสวนหรรษาอีกแหละเออก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหนึ่งเด้อเออดูเรื่องยูทูบเบอร์น้อยอยาก ดังเนาะคนสวยๆนี่เอออยากออกกล้องเออเอาแค่นี้แหละ
ค่ะสำหรับที่นี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ